KONDOsan.
การเตรียมงานสำหรับวันเกิดสามีสุดที่รักของซินเดอเรลล่า เจ้าชายเริ่มจัดขึ้นที่พระราชวัง ซินเดอเรลล่าตื่นเต้นมาก ฉันว่าปีนี้จะอบเค้กวันเกิดให้เจ้าชาย เธอคิดว่ายังไงโพฟู
เจ๋งดีนะ ฉันว่าเจ้าชายต้องชอบแน่ๆ
เธอจะทำเค้กวันเกิดให้เจ้าชายเหรอ เซรารีบเล่าให้แม่ที่เป็นแม่มดฟังทันทีในเรื่องที่เธอได้ยินมา
อืม ซินเดอเรลล่าพูดแบบนั้นเหรอ แหม
ใช่ เธอว่าจะอบเค้กให้เจ้าชาย
เด็กนั่นเอาชนะเจ้าชายมากขึ้นในทุกๆวันอย่างที่เธอทำให้กับเขา ไม่ดีเลยอะ
เธอทำให้หนูหงุดหงิด หนูควรจะได้แต่งงานกับเจ้าชายและเป็นเจ้าหญิงของเขา
เดี๋ยวก่อนนะ แม่มีความคิดละ
ยังไงคะ
เธอจะต้องอับอายมากต่อหน้าเจ้าชายจนเธอไม่สามารถสบตาใครได้อีกเลยทีเดียวอ่ะ
เราจะทำแบบนั้นได้ยังไง
ฟังที่แม่พูดให้ดี
หืมวันต่อมาซินเดอเรลล่าเข้าไปในห้องครัวและเตรียมทุกอย่างพร้อมสำหรับอบเค้กโอ้โพฟูฉันประหม่าจังถ้าเค้กออกมาไม่ดีล่ะ
มันต้องอร่อยแน่ ฉันมั่นใจเลย ท่านแค่ต้องผ่อนคลายนะ
ดีจังที่มีเธออยู่ด้วยฉันรักเธอมากนะมาดูกันว่าของครบไหมนมไข่แป้งวานิลาน้ำตาลฉันว่าของครบแล้วนะแต่
แต่อะไร มีอะไร
แบล็คเบอร์รี่ฉันลืมเก็บลูกแบล็คเบอร์รี่ถ้าไม่มีมันก็ทำเค้กไม่ได้
ไม่ต้องห่วง ฉันจะไปเก็บมาให้ท่านเอง
เมื่อโพฟูออกไปเก็บลูกแบล็คเบอร์รี่ซินเดอเรลล่าก็เริ่มผสมส่วนผสมที่มีขณะเดียวกันโรซาและเซรากำลังยุ่งอยู่กับแผนที่ชั่วร้ายของพวกเธอ
สงสัยจริง ถ้าใส่ครีมผสมนมบูดจะรสชาติเป็นยังไงนะ
หนูว่าเจ้าชายไม่มีทางชอบเค้กนั่นแน่
ฉันนึกว่าเธอเป็นเจ้าหญิง ไม่มีอย่างอื่นที่ดีกว่านี้ทำเหรอ แต่ฉันคิดว่าเธออบเค้กไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
เค้กเสร็จคุณก็จะเห็นเอง
ฮะ ฉันว่าแค่นี้คงจะพอแล้วล่ะ กลับกันเลยดีกว่า
เมื่อโพฟูกลับมาซินเดอเรลล่าบอกเธอเรื่องที่โรซาพูด เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ
แม่มดโรซ่าทำอะไรได้ทุกอย่างเลย เธออาจจะวางแผนอะไรอีกก็ได้
ใช่ เธอไว้ใจไม่ได้ เราต้องระวังตัว ฉันมีเวลาไม่มากโพฟู ฉันต้องทำเค้กให้เสร็จและเตรียมพร้อมสำหรับคืนนี้ ตอนนี้ได้เวลาทำไส้ครีมแล้ว และมันเสร็จแล้ว
ฮะ ครีมชามนี้รสชาติแย่มาก อี
ฮะ เป็นไปได้ยังไงกัน
ขวดนมมีอะไรผิดปกติไหม
ไหนดูสิ อี นมเสียแล้วนี่
โรซ่าถึงได้แวะมาไง เธอเปลี่ยนขวดนมอะ
<laughs> อย่าเห็นหน้าซินเดอเรลล่าตอนที่เจ้าชายชิมเค้กครีมเน่าจะแย่แล้ว <laughs>
เราจะประมาทไม่ได้ พวกเราควรจะเพิ่มอะไรใส่ในเค้กอีกหน่อยนะ <laughs>
เมื่อเธอรู้ว่าโรซาทำอะไรไว้ ซินเดอเรลล่าก็ทำไส้ครีมอีกครั้งด้วยนมสด ฉันว่าโรซาและเซราอยากทำลายเค้กของฉัน แต่ฉันไม่ยอมหรอก โพฟูช่วยหยิบโกโก้ให้ฉันหน่อยได้ไหม
ได้ เดี๋ยวฉันไปเอาให้
ตอนโพฟูเดินกลับออกจากห้องเก็บของ โพฟูเห็นเซราเดินออกจากห้องครัว
ฮะ นั่นเซรานี่นา คราวนี้มีแผนอะไรอีกล่ะ ฉันเห็นเซราเดินออกจากห้องครัว เขาต้องการอะไรอ่ะ
เซราเหรอ ฉันไม่เห็นนะ อยู่ในครัวเหรอ
ไม่เห็นเขางั้นเหรอ อืม แบบนี้มันน่าสงสัย ฉันขอดูไส้ครีมหน่อยสิ อี เขาใส่เกลือลงไปในครีม
พวกเธอจะเล่นแบบนี้เหรอ งั้นก็ได้ ฉันจะสอนพวกเธอเอง ขณะเดียวกัน โรซาและเซราก็ฉลองความสำเร็จกัน <laughs> เค็มๆ ทำด้วยนมบูดบูด
อืม
ตอนนี้หนูไม่อยากเป็นเธอแล้วล่ะ ซินเดอเรลล่าทำไส้ครีมอีกครั้งหนึ่งและขนมเค้กก็ถูกอบ ถึงจะนานไปหน่อยแต่ในที่สุดก็เสร็จ
มันดูเยี่ยมมากเลย แล้วเค้กก้อนเล็กใช้ทำอะไร
นั่นสำหรับแขกพิเศษ ฉันไม่อยากเสียส่วนผสมไปเปล่าๆ
อืม ฉันว่างานเลี้ยงต้องสนุกแน่เลย
ฉันควรไปเตรียมตัวแล้วเธอดูแลเค้กทีนะโพฟูฉันจะไปแต่งตัวก่อน บุคคลสำคัญและแขกผู้มีเกียรติมาถึงพระราชวัง งานเลี้ยงวันเกิดเจ้าชายก็เริ่มขึ้น
ว้าว นั่นยอดเยี่ยมมากเลยอ่ะ
แม่คะเจ้าชายชิมเค้กเข้าไปชิ้นหนึ่งแล้วแต่เขาชอบมันแปลกมากเลยเขาบ้าแล้วเหรอ
เขากินเค็มๆที่ทำจากนมบูดๆได้ยังไงกันน่าขยักขยง
ดีจังที่พวกคุณมาร่วมงาน กินเค้กหน่อยสิคะ
หืม
เธอกล้าดียังไงมาเสนอให้เรากินเนี่ย
แปลกมาก ดูเหมือนทุกคนจะชอบเค้กกันหมดเลย อืม อืม
หนูว่าซินเดอเรลล่ารู้ถึงแผนการของเราถึงได้ทำเค้กใหม่ทั้งหมด
ใช่ เห็นเห็นกันอยู่ไม่มีใครชอบกินเค้กเค็มๆขนาดนั้นหรอกนะ
งั้นหนูว่าพวกเราก็ควรชิมหน่อย หนูชอบเค้กวันเกิด
หืม อืม
โอ้ เค้กนี่เค็มมากเลย ได้รสชาติของยาที่พวกเราทำเลย
ฉันกินไม่ได้อ่ะ
ดูเหมือนพวกเธอไม่ชอบเค้กเค็มๆนะ
กาลครั้งหนึ่งมีงานเลี้ยงเต้นรำที่จัดขึ้นทุกๆปีเป็นประเพณีในพระราชวังที่ซินเดอเรลล่าอยู่ ซินเดอเรลล่าตื่นเต้นกับงานเต้นรำมาก โพฟูคิดว่าฉันใส่ชุดหงส์ขาวดีไหม
ดีเลย ฟังดูดีเลย
อืมชุดหงส์งั้นเหรอ อืม เซรารีบไปหาแม่เธอทันทีแม่มดโรซาเพื่อบอกเรื่องที่เธอได้ยินมาซินเดอเรลล่าบอกว่าจะใส่ชุดหงส์ขาวในงานเต้นรำ
อย่างนั้นเหรอแต่ว่าแม่ว่าลูกใส่ชุดหงขาวนั่นสวยกว่าลูกควรเป็นคนที่ได้ใส่มัน
เป็นประเพณีที่เจ้าชายจะเลือกหญิงที่เต้นรำสวยที่สุด เขาจะเต้นกับเธอในงานเต้นรำ เจ้าชายไม่มีทางเต้นกับฉัน ถ้าซินเดอเรลล่ายังอยู่ เธอเต้นรำได้ดีมากด้วย
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอก ซินเดอเรลล่าจะไม่อยู่ในงานเลี้ยงแน่
หมายความว่ายังไง
<laughs> แม่จะจัดการเองลูกรัก
เมื่อเย็บเสร็จมันต้องสวยมากแน่ๆเลย
ใช่ แต่ฉันต้องเข้าไปในเมืองเพื่อหาวัสดุสำหรับทำปีกนะสิ
ฮะ
โอกาสมาแล้ว
รถม้าของซินเดอเรลล่ารอเธอที่ประตูเพื่อเดินทางไปส่งเข้าเมือง
นายต้องนอนพักซะบ้างนะ
ขณะเดินทางซินเดอเรลล่ารู้สึกว่ามีสิ่งผิดปกติ นี่คนขับ นี่ไม่ใช่ถนนเข้าเมืองนะ คุณเป็นใครอ่ะ จะพาฉันไปที่ไหน นั่นอะไรอ่ะ โอ้ แม่มดพาซินเดอเรลล่าไปที่กังหันร้าง
เมื่อถึงตอนที่เธอคิดจะหนี เซราก็ได้เต้นรำกับเจ้าชายแล้วล่ะ <laughs>
ฮะ
โพฟูเริ่มเป็นกังวล
โอ้ย ทำไมซินเดอเรลล่าไปนานจังเลย เธอน่าจะกลับมาแล้วนี่นา อืม
มันจึงรีบไปหาเซราและแม่มดโรซา
ฮึบ อืม สงสัยจังพวกเธอคุยอะไรกัน เอ
แล้วถ้าซินเดอเรลล่าหนีมาได้ล่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะลูกรัก เธอออกมาไม่ได้หรอก เธอถูกขังไว้ในกังหันบนหน้าผาโน่นแน่
ฮะ ว้าว แม่มดลักพาตัวซินเดอเรลล่าไปขังเอาไว้ซะแล้ว
ไม่มีใครหยุดเธอไม่ให้เต้นรำกับเจ้าชายแล้วล่ะลูกจ๋า เชื่อแม่
ฉันโชคดีที่มีแม่เป็นแม่มดเจ้าเล่ห์
อืม
ฮะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันต้องไปช่วยซินเดอเรลล่าแล้วเฮ้ยเฮ้ย
โพฟูเริ่มออกวิ่งไปจนถึงหน้าผา
ฮะ นั่นไงกังหัน
หลังจากที่ฟื้นคืนสติ ซินเดอเรลล่าตะโกนอย่างสิ้นหวัง หวังว่าจะมีคนได้ยินเธอ มีใครได้ยินฉันไหม ช่วยด้วย
ฮะ ซินเดอเรลล่า ฉันอยู่นี่ ไม่ต้องห่วง ฉันจะช่วยท่าน
พอฟูโอ้เพื่อนรัก
โอ้ ฉันต้องหาทางยกไม้นี่ก่อน เฮ้ย กวางที่รัก ช่วยเราหน่อยสิ
ขอบคุณเพื่อนรัก ดีจังที่นายอยู่นี่ ฉันไม่รู้ว่าใครขังฉันเอาไว้ หาฉันเจอได้ยังไงเหรอ
แม่มดโรซ่าเป็นคนจับท่านมา ฉันได้ยินเธอคุยกับเซรา พวกเธอไม่อยากให้ท่านไปงานเลี้ยง
อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าถ้าท่านไม่อยู่ ก็ไม่มีใครหยุดเซราจากการเต้นรำกับเจ้าชายได้นะสิ
ไปเถอะพ่อฟู เราต้องกลับไปที่วังก่อนงานเลี้ยงเต้นรำจะเริ่มนะ ขณะเดียวกันเซราใส่ชุดหงขาวที่ซินเดอเรลล่าตั้งใจจะใส่เอง
โอ้ชุดของเธอมันดูวิเศษมากไม่ต้องห่วงเจ้าชายจะเลือกเธอแน่นอน
ใช่แล้วในที่สุดเจ้าชายจะได้รู้ว่าฉันสวยแค่ไหนอะ
เขาจะสับสนและเลิกตกหลุมรักซินเดอเรลล่าแน่นอนจ้ะ <laughs>
ซินเดอเรลล่าและโพฟูมาถึงที่วังในที่สุด
แล้วตอนนี้ท่านจะทำยังไงล่ะ
ฉันไม่มีเวลาจะหาชุดใหม่แล้วแต่ฉันอยากไปที่งานเลี้ยง
ฉันว่าเจ้าชายควรรู้เรื่องนี้นะ
ฉันว่าเธอพูดถูกนะโพฟู ซินเดอเรลล่าบอกเจ้าชายถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
เจ้าชายว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าให้ฉันแต่งตัว
แต่ว่าท่านไม่มีเสื้อผ้านะ จะทำยังไงล่ะ
โพฟูที่รักบางครั้งทางออกที่ง่ายที่สุดก็คือดีที่สุดนะ และในที่สุดงานเลี้ยงก็เริ่มขึ้น ตามธรรมเนียมแล้วนั้นต้องเต้นคู่ก่อน
เธอทำดีมากเก่งมากเต้นต่อไป
แต่ยังมีหญิงสาวอีกคนที่เต้นได้ดีทีเดียว
หืม หญิงสาวที่ใส่หน้ากากนั่นเป็นใครกันน่ะเธอทำได้ดีมากเลยแฮะ
และอีกธรรมเนียมหนึ่งคือเจ้าชายจะใส่หน้ากากอัศวินเพื่อให้ทุกคนรู้ว่านั่นคือเจ้าชาย
เอาสิอัศวินเลือกหงขาวสิเร็วเข้า
และโรซาได้สิ่งที่ต้องการ
ใช่ เลือกถูกแล้ว เจ้าชายเลือกเซรา
ขณะเดียวกันชายในชุดเด็กเลี้ยงแกะ ขอหญิงที่ใส่หน้ากากให้เต้นรำด้วย
โอ้หญิงที่ใส่หน้ากากลงเอยกับเด็กเลี้ยงแกะ
และช่วงเวลาสำคัญก็มาถึง แต่มีสิ่งที่เหลือเชื่อเกิดขึ้น
ว้าว ว้าว
โอ้
ว้าย
ไม่นะ ไม่ใช่เจ้าชายนี่นา
โอ้ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ทุกสายตามองไปยังอีกคู่หนึ่งแทน
เออเด็กเลี้ยงแกะคือเจ้าชาย ไม่ ไม่ ซินเดอเรลล่า
เจ้าหญิงชนะแล้ว